บัดนี้วันที่1 0เดือนธันวาคมพุทธศักราช2567เป็นวันที่20ที่ข้าพเจ้าธัญรั์จงหอมกระจรขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปะริศและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังคบูชาและอาจารยิยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมัน่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจด่อ ในอัคระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญบทชุมนุมเทวดาสมันตาจักรวาเวโสอัตราขันฉันตุเทวตาสัทธรรม,มังมุนิราชาสะสุนันตุสักโมคถังสักเคกาเมจรูเปสิริสิขะรัตะเท รัะตะเตจันตาลิเขวิมาเนทีเปรตเถจคา,าเมตาลุวะนาคะหะเนเขหวะวัตุมหิเเคเตภูมิมาจายันตุเทวาชละทะระวิสเมยะขะขันทัพระนาคาตินทันตาสันติเกยังมุนิวะระวะจานางสาทโวเมสุนันตุ ทำมาสวนณนากาโลอายามพะทันตาทำมาสวนณนากาโลอายามพะทันตาทำมาสวนณนากาโลอายามพะทันตาเบิดสวนมรสการพระพุทธเจ้านะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ บทสวดตรายสรณคมพุทธังสรนังคาฉามิทำมังสรนังคาฉามิสังคังสรนังคาฉามิทุติยมปิพุทธังสรนังคาฉามิทุติยมปีทำมังสรนังคาฉามิทุติยมปิสังคังสรนังคาฉามิตติยมปิพุทธังสรนังคาฉามิตติยมปีทำมังสรนังคาฉามิตติยมปิสังคังสรนังคาฉามิบทสวดสัจจ กิร oui an an pues so an an ิยาคาถานัตถิเมสรนังอัญงพุทโธเมสรนังวรังเอเตนะสัจจวเชนะโสติเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรนังอัญงธรรมโมเมสรนังวรังเอเตนะสัจจวเชนะโสติเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรนังอัญงสังโคเมสรนังวรังเอเตนะสัจจวเชนะโสติเมโหตุสัพพทา เบอร์สวดมหาสมัยยสูตรเอวเมสุตังเอกังสมัยยังพคะวาสักเกสุวิหารติกับปิระวัตถุสมิงมหาวะเนมะหะตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัญจมะเตหิภิกุสเตหิสัพเพเฮวะอะระหันเตหิทัสหิจะโรกทาทัาตุหิ เทวตาเยพุยเยนาสันนิปติตาโหติภะควันตังทัสนายะพิกุสังคะะอัทโคจะตุนนางสุทธาวาสก,กายิกานางเทวานางเอตะทะโหสะอายังโขภักวาสักเกสุหิวิหารติกับปิระวัตุสมิงมหาวะเนมหา ตพิกุสังเคนะสัตทิงปัญจะมะเตหิพิกุสเตหิสัพเพเหวะอระหันเตหิทัสหิจะโรกาทาตุหิเทวตาเยพุยเยนะสันนิปะปะตะตาโหนติพักวันตังทัศนายาพิกุสังคะยันโนาปะมะยามปิเยนะพักวาเตนุ ะสังกะเมายามะอุป,ปสังกัมิตวาภควโตสันติเกปเจกะคาถาภาสย,ยามะติอัตโขตาเทวตาเศย,ยถาปินามะพราวุภรา,าวาปุริโสสัมมิชิตังวาพานางวาพาหังปะสาเลยะปะสาดิตังวาพาหัง สมมิเชยะเอวเมวะสุทธาวาเสสุเทเวสุอันตะราหิตาพคกวโตวปุระโตปาตุระหังสุอัตโขตาทเทว,วตาพคกวันตางอภิวาทเววทเวเทตวาเอกมันตางอัตถังสุเอกมันตางทิตาโขอเอกา เทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทางอภาสิมหาสมยโยปวัสนสมิงเทวกายาสะ,สะสะมาคาตาอะขะตามหาอิมังธรรมะสมยังทักขิตาเยว,วะอปะปะลาชิตะสังคันติอ,อัตโกอปปลาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทางอภาสิ ตัตตพิคโวส,สัมาทหังสุจิตังอัต,ตโนอุชุกามากังสุสารทีวะเนตานิะเฮตวาอินทริยานิสักลักขันติปัฏิตาติอัทโคอัปปาลาเทวตาภะควโตวสันติเกอิมังคาถางอภาสิเชตวาคีลางเชตวาปริขังอินทะคีลางโอหัจะ มเนเชมเนชาเตจรันติสุทธาวิมาราจักุมตาสุทันตาสุููนาคาติอัทโขอปะราเทวตาพภควโตสันติเกอิม้าวทางอภาสิเยเกจิพุทธังสรนนังคตาเสณเตคามิสันติอปัยยาภูมิง ปหายะมานุสังเทหังเทวกายานางังเทวกายังปาริปูเลสันติติอตัตโขภควาภิกขุอมันเตสิเยปุเยนะภิกขเวทสะสุโลกทาตุสุเทวตาสันนิปะติตาโหติตถาคตางังทัศนายะภิกขุสังฆสัเยปิ เยปิเตพิกเวอเหสุงอติตะธรรมมัทานางอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสามปีพคกวันตานางเอตาปาละมาเยวาเทวตาสันนิปติตาอเหสุงเสยธาปิไมหังเอตาระหิเยปิเตพิกเวพระวิสังติอนาคตามัทานางอระ หันโตสมมาสัมพุทธาเตสามปีพัวันตานางเอตะปาปะละมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภาวิสันติเศยถาปิไมหังเอตาระหิอาจิกิสามิพิกเวเทวกายานางนามานิกิตตนิยสสามิพิกเวเทวกายานางนามานิเทศิสามิพิกเวเทวกายานาง นามานิตังสุนาธะสาธุกังมะนาสิกะโรทะภพาสิทสามิติเอวามพันเตติโคเตพิขูภควะโตปัญจัสโสสุงภควาเอตะทะโวจัสิโลกะมะนุกัสามินาถะภูมมาตะัทะสิตาเยสิตา คิริกขพลังปะหิตตาสมาหิตาปุถุสีหาวะสัสตีนาโลมหังสาพิสัมพุโนโ,โอทาตะมะณะสาพุทธสุทธาวิปะสันมะนาวิลาพิโยปัญจพิยาโยปัญจสเตยตวาวะเนกาปิละวัต ทเวต,ตโตอามันต,ตยิสัทธาสาวเกศาสเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกโวเตจะอาตปะมะกาลุงสุตวาพุทธะศาส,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 าสานังเตสัมปาตุระหุญา,านังอะมนุสนาทศสานังอเปเกสัมสัมส ทักขุงสหสังอัฏฐสัตเตเลสตังเอเกสะหัสานังอัมมะนุสานะมทัทสุงอเปเกนันตะมทัทขุงทิสาสภะพุทธาอโหมตันจะสัพังอภิญญายะวะวคิตวานะจักขุมาตโตอามัน ตัฏิสัทธาสาวเกศสา,สาเสนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชาาถาภิกโวเยโวหังกิตตยิสามิคิราหิอาจุปุตผสาสัตตสหาสาวยาขาภูม,มากาปิลาวตาวัทาวาอิทิมันโตชุติมันโตว,วนาวันโตเยาสัสสิโนโมธมนะอภิกรรมุภิกขุนาสมิติงวนาชาสัสะ หาสาเหมาวตายาคานันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตโยสาสิโนโมทามานาอภิกรรมุงพิกูนาสมิติงวนาสาตาคิราติสหัสายาคานันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตโยสาสิโนโมทามานาอภิกรรมุงพิกุนางสมิติงวนาอิเจเตโสหัสั สหาัสายักขานาโตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตว,วนตันนวันโตยาสสินโนโมทั้งมานาอภิกรรมงพิกุนางสมิติวงว่นนางเวสามิตาปัญจสตายากขานาโตวันวนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตว,วนันนวันโตยาสสินโนโมทั้งมานาอภิกรรมงพิกุนางสมิติวงว่นนางกุมพิโรราชาคหิโกเวปุล,ลาสะนิเวสนาง พิยโยนังสตะสหสังยขานางปะยิลุปาสติกุมพิโรราชาคหิโกโสปาคาสมิติงวานางโปลิมันจทิสังราชาทตะละโถปสาสติคันทพานาอะอาธิปติมหาราชายศสิโสปุตตาปิตตสะพาหวอินทะนามามหาพลา อิทธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสสสินโนโมธมนาอภิการมมุภิขุนางสมิติงวนากขินันจะที่สังราชาวิรุตวิรุระโหตัปปะสาสติกุมพันธานางอาทิปติมหาราชายัสสสิโสปุตตาปิตตสัพหะโวอินทนามามหาภาราอิทธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสินโนโมธมนา อภิกรรมุมพิกูนางสมิติวานางปัญชิมันจะที่สังราชาวิวรูปโคปัปสสสตินาคานาอาธิปติมหาราชาย,ยาสาสิโสปุตตาปิตัสสะพาหาโวอินทา,ามามามหาภราอิทิมันโตชุติมันโตว,วันนาวนันโตยาสสิโนโมธรมานาอภาิกรรมุมพิคูนางสมิติวานาง ปุตตลันจัติสังราชาวกูเวโรตัปปะสาสติยาขานางอธิปติมหาราชาย,ยัสสิโสปุตตาปิตาสภาโวอินทานามามหพาพราอิทธิมันโตชุติมันโตว,วนาวันโตยัสสิโินโมธรรมนอภิกรรมุพิขูนางสมิติงวานางโหริมาทิสังทาตาะละโถทาคิเนเณวิรุทธหโกปันเชมิ ปาชิเมนะวิรุปโคกุเวโรอุตรังทิสังจัตโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทันทันละมานะอัทังสุวเนกาปิละวัฏเเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวันจะนิกาสถามายากุเวรุเวเพทุวิทูจะว,วิตุโตสห จันทะโนโกามมเสโทจะกินุมันทุนิมันทุจะปะนาโถอาปะมันโยจะเทวสุโตจะมาลิละมาตะลิจิตเตเสโนโจะคันทพโนนาโรราชาชะโนสะโพอาคูปัญจาสิโคเจวะเติมพารูสุริยะวะ ฉะสาเอเตละจันเยจราชาคันทัพาสาละสหะาชุพิโมทามานาอภิกรรมูพิขูนางสมิติงวะนางอัทาคูนาภาษานาคาเวสาราสหัตตันจากากรรมพลสะตะราอาคุป,ปายาคาสหาติพิมา ยามุนาทตาตัลาจะอาคูนาคายาส,าสัสิโนเอราวันนมะหานาโคสโสปาคาสมิติงวะนางเยนาคาราชาสหาสาสหารันติทิพาธิชาปักขิวิสุทธาจักคูเวหายาสาเตวะนามัชาปตา จิตตราสุปันนาอิติเตสนามังอะพยันตานาคราชานามาสิสุปันนตโตเคมะมะกาสิพุทโธสันหาหิวาจาหิอุปะวะยันตานาคาสุปันนาสาลานะนมะกังสุพุธังชิตาวาชิระหัตเธนะสมุททางอาสุราสิตา พาตโรวาสะวะเสเ,เตอิทิมันโตยะสัิโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราธานาเวคาสาเวปะจิตติสุจิตติจะปะหาราโทณมุจีสหะสตันจะพระลิปุตานังสัพเพเวรโรจะนามกา สันเนหิตวาพาระลิงเสนางราหุพัทธโมปาขมงสามะโยธานิพัฒนเตพิขุตางสมิติงวานางังอาโปจจเทวาปะทวีจะเตโชวาโยทตะตถาขมงวรุณาวารุณาเทวาโสโมจายยะสสาสาหาเมตตากรุณา กายิกาอาคูเทวายะสัสิโนทธาเสตทัาสทากายาสัพเพนานตวันิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยะสัสิโนโมทัมนาอภิกามุพิภุนาสิติงวานางเวทูจะเทวาสหะลีจะอะสมาจะทุเวยะมาจันทสูปะนิสาเทวาจันทมาคูปุริคันปุระคัน ตาสุริยสุปนิสาเทวาสุริยะมาคุป,ปุรคกิตานาคตานิปุรกิตาวาอาคูมันทะพระลาหากาวสูนางวาวะสโวเสโทสกโกปาคาปุรินทโททเสเตทัสถากายา สัพเพนะันตวันิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตเยสาสิโนโมธมนาภิกามูภิกขุนาสมิติงวนาอัาขูสหภูเทวาชาลามักคิสิคาริวาอริทักกาจะโรชาจะอุมาปุภานิพานสิโนวารุณโนสหาทัมมาจะจุตตาจะอ,นอนเนชากา สุรรยะรุจิระอาคูอาคูวาสะวะเนสินโนเตสทเสเตทัสตากายาสะเพนนัตวนันโออิโนอิทิมันโตชุดิมันโตวันนวันโตโยสานิโนโมธงมานาภิกามุภิกขูนางสมิติมวนาสมานาม,มหาสมานามานุสามานุสุตตมาคิทะถ,ถาปะสุติกาอาคูอาคูมโนาปสัสทูสิกา อธคุอหะรไววรโยเทวาเยจะโรหิตวาสินโนปารคามหาปารคาปะอาคุเทวยสายัสสิโนทัเสงเตทัสทากายาสัพเพน,านาันตะวนิโนอิทิมันตุชติมันตุวันนันตุนนตยัสสินโนโมธรมานาภิกามุภิกขุนางสมิติงวะนางสุก,กากะรุกะรุมหาอารุณาอาคุเวคานาสาสหโอทา ตะไคราหาปาโมคาอาคูเทวาวิจักขนาสถทธรมตาหารคชามิสกาจะย,ยสิโนธนยังอาคาปะชุโนโยทิสาอาภิวัสติ เทเสตทศสากายาสภพนพนาตวนันิโนอิทิมันโตชุติมันโตว,วันนวันโตเยาสัสิโนโมทมมั้งมนาพิการมูพิกูนาสมิติงวนาเขมิยะตุสิตายามาการทักกาจะยะสัสิโนรามพิตการามเสถาโชติมนามาจะอาสวานิม,มานารตินโนอาคูอาทาคูปะระนิม,มิตา ททเ,เตเทสทากายาสัพเพะนาะนตวันนี้หนอยิยิมันโตชุติมันโตว,วนาวันโตยสสินโนโมธรรมานาภิกกาโมภิกุนาสมิติงวนาเสเทเตเทวการิเทวนิกายาสัพเพะนาะนตวันนี้หนุนามนาวะเยนะอาคันชุงเยจันเยทะสัทิสาสะหาะบะวุธาชาติมะคีลาโอคาตินนะมะ มะนาสวังทาเขโมคาตรางนาคาจันทังวะอาสิตาติตังสุภัม,มาปรระมาโตจะปุตตาอิทิมะโตสหสนังกุมาโรติโจสจะโสปาคาสมิติวนางสหัสพรมมาโลกานะมามหาพรมมาพิตตนทัติ ปุปป,ปันโนชุติมันโตพิสมากายากายโยยัสสิโสทเสทะอิสระอาคูปันเจกะวะสันติโนเตสันจะมาชโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจสะสัเพอภิกันเต สินเทเทเวสสพรมเกมาราเสนาอภิกรรมิปัสสกันหัสามันทิยังเอธกคันหะทะพันธทะ,ทะราเคนาพันธมัตุโวสมันตาปาริวาเรทะมาโวมุจิทะโกจินังอิติตะทะมหาเสโนกันหาเสนาอะเปสยิปานินาตาละมา หากจะสรางกตวากตวาณนะเพระวงังยะถาปาลุสโกเมโคธานะายันโตวสวสวิชุกโกตถาโสจุปัจุทาวติสังกุโทอาศัยังวเสตันจัดสพังอภิญญายะวะวะคิตวานะ จักุมตะตโตอมันตะยิจัฏาสาวเกศาสเนระเตมาระเ,เ,เสนเสนอาภิกันตาเตวิชาณาถาภิกโวเตจะอาตปะมะกะรงสุตววพุทธศาสศาสนาวีตะราเคหิปกามูเนสังโลมันติอัชยุสัพเพวิชิตะสังฆามา พระยาติตายาสสิโนโมทันติสหพูเตหิสาวกาเตชะเนสุตาติ